สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับวันนี้ผมพามาชมรถอีแต๋นครับรถอีแต๋นเป็นรถเครื่อง6ล้อ ครับเครื่อง6ล้อ2คันครับ2คันมาดูว่าวันนี้2คันนี้จะถูกใจท่านผู้ชมไหมถูกใจคนที่กำลังมองหาไหมครับไปดูกันเลยครับ รถอีแต๋นเครื่องยังก็
เครื่องไดน่าครับ
ไดน่า
ไดน่า
โอ้พอดีสตาร์ทให้ดูเลยเนาะ
110แรงครับ
ติดแล้วมันบ่เนี่ย เดี๋ยวไอ้เขาดับเครื่องครับพี่มันบอกมันบ่ได้ยินเดี๋ยวเขาสตาร์ทไปได้บ่ ครับ อีแต๋นเชียงไดน่า
ครับผมอีแตนเครื่องไดน่าครับโตโยต้าไดน่าครับ
เชียงไดน่าเนาะ โอ้ครับโตโยต้าไดน่า
ครับผม
เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับคันแรกครับ เดี๋ยวมีไกด์มานำเสนอด้วยหนึ่งคน
ครับผมครับครับ
<laughs> ไดน่านี่จักสูบครับ4สูบบ่
สี่สูบครับสี่สูบประหยัดครับประหยัดน้ำมันครับ
เป็นเค รื่องยนต์4 สูบเนาะ
ครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันครับผม ครับ ได้12ครับได้12มันเป็น24ใส่แบตลูกเดียว
ได12บ่แม่น24
ครับ ก็ใส่อ้อยได้ก็ประมาณ7-8ตันครับ ถ้ารถให้สวนได้ใส่อยู่ประมาณ5ตันครับ
ครับ
สูงสุด
เดี๋ยวดูองค์ประกอบค่อยมาฟังเสียงอีกรอบนะครับ คือเมื่อกี้นี่คือกลัวว่ามันจะ พูดกันไม่รู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวดูข้างๆก่อน โอ้ ครับ ข้างใน ครับเป็นเพลา ก็ใหญ่นะครับเพลาใหญ่นะครับเพลา นี่เลย หูแหนบหูเหนิบกำลังดีๆอยู่นะครับก็ดีๆอยู่ ครับ นี่เลย ใส่อ้อยได้สบายครับ
มันจะเป็นเพลาลอยครับคันซีตรง
ปกติมันเพลาลอยมันต้องโผล่อันนี้ไม่โผล่เนาะ
ไม่โผล่ครับอันนี้เพลาไม่ แต่ก่อนมันเป็นเอว74ครับผม
ไม่โผล่
ไม่โผล่
ถ้าเอวตัวใหม่นี้จะโผล่เนาะ
ครับผม
ครับนี่คือท่านผู้ชมก็คือว่า เอวปกติก็คือถามแกแล้วแกบอกเอวแต่มันเพลาลอยปกติจะโผล่มา
มันเป็นเครื่องเอว
จะมีหัวเพลา
รถตัวเลขของเกียร์4โครงจะเหมือนปิกอัพ ครับผม
โค้งเหมือนปิกอัพเนาะจริงๆเป็นเอว 74
ครับผม คนที่เคยเล่นรถเอวมาจะรู้เลยครับ
เป็นเอวตัวเก่ากว่าตัวที่เป็นเพลาลอย
ครับผม
เป็นเขาเรียกว่า74บ่
ครับ74เครื่อง 74 แต่เครื่อง 74ไม่มีแล้วครับใส่เครื่องโตโยต้าไดน่าให้แล้วครับผมเครื่อง110แรง
ตัว เป็น 74 ครับท่านผู้ชมเข้าใจนะครับก็คือเอวเป็นเอว74โครงอะไรเป็นของ74หมดชุดคันหน้าก็ของ 74ครับเดี๋ยวไปดูกันหน้าก่อน
ครับผม ของ74 หมดครับ
แบบนี้ครับท่านผู้ชมก็คือ ชุดที่แกบอกว่าเป็นโครงเป็นแหนบ เป็น ข้างหน้านี่ได้ทำใหม่ไหมครับเพลาหน้าเนี่ย
ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำตัวเดิมเนาะ
เดิมครับเดิม
ครับเป็นโครง74หมดเลย
ครับผม
แต่เครื่องเป็นของไดน่า
ครับผม
ครับ เครื่องเป็นของโตโยต้าไดน่า
ครับมาเปลี่ยนรูปร่างเป็นอีแตนไทยสวน
4สูบ ว้าวครับ
การเกษตร
ราคาไม่สูงครับผมราคาไม่สูงบอกเลยไม่สูง ตั้งไว้กันไว้แล้วที่50คุยกันแล้วเมื่อกี้นี่
เครื่องนี้ก็ประมาณ25,000ครับผม
เห็นไหม
เครื่องนี้
แต่เครื่องอย่างเดียวนี่25,000ครับเครื่องอย่างเดียว
ครับผม
<laughs> ซื้อโครงแถมเครื่องไปเลยอ่ะ
ครับผมครับ
ครับราคานี้ เอาราคานะครับเดี๋ยวราคาจะพูดท้ายคลิปครับท้ายคลิปวันนี้พูดออกคลิปเลย ราคาที่ตั้งคุยกันไว้แล้ว
ครับผมซื้อไปบริโภคได้เลยครับผม
ครับแจ๋ว
ซื้อไปแจ๋ว
เอาสตาร์ทเบิ้งป๋าเบิ้งเคียงเข้าบัตรเนี่ยเอามาดูเครื่องกันครับ เดี๋ยวป๋าแล้วสตาร์ทให้เบิ้ง เผาหัวกันบ่ตัวนี้
เผาหัวครับ
โอ
เพราะว่าค้รับมันต้องเผาหัวก่อนเผาหัวเที่ยวเดียวครับไปได้ทั้งวัน
ไปทั้งวัน
ครับผม
แต่เผารอบเดียววันหนึ่งอ่ะ
ครับผม
แจ๋วครับ คือต้องเผาหัวก่อนรอบแรกของวันที่สตาร์ท <laughs> ใช่ไหมป๋า
ครับผม
แล้วก็รอบหน้าไม่ได้เผา หรือยังไง โอ้ เปิดได้ปะ
ได้
ตัวนี้ได้ปะ ดันปะ
ดัน
ดันปะ
ได้
ไม่ดันเนาะ ครับผมจะเปิดให้ดูเลย ดันอยู่ ตัวนี้ดัน
น้ำยังเด็กแรงนี่เด็ก
ตัวนี้ดันตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ดัน แต่ตัวนี้ดันแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ใต้เครื่อง
ว่าถ่ายเทน้ำออกเฉย
ครับ แต่ตัวนี้ก็คือหัวเครื่อง แต่ตัวหม้อน้ำจริงไม่ดัน ครับตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวค่อยมาคุยทีหลังครับคลิปเดี๋ยวดูตรงวัดน้ำมันเครื่องตัวไหนปะ เดี๋ยว โอ้ จะวิ่งได้ไหมป๋าวิ่งได้ไหม
ได้
วิ่งได้เนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิป
จักรอบครับจักรอบ
ไปวิ่งให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวมาขึ้นนะ เลี้ยนไปฮอดแล้วก็เลี้ยวกลับด้วยนะครับรถเตี้ยนเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนะ เครื่องดีมากนะครับผมท่านผู้ชม เอ้ย ว้าว